สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Don't Starve Together กันอีกแล้ว กับคลิป spoil เนื้อเรื่อง Wagstaff ไม่ใช่ เขาเรียกว่าการวิเคราะห์คลิปอย่างละเอียดแบบช็อตต่อช็อต ซึ่งครั้งนี้เขาก็มาแปลกนะครับ มาเป็นคลิปเนื้อเรื่องเฉยๆเลย ไม่มีอัปเดตตัวเกม เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มมาที่ฉากแรก แค่ฉากแรกก็ทำเอาผมช็อกไปเลยนะครับ Wagstaff มานั่งเก็บขยะขายเนี่ย เดี๋ยวนะ อนาคตนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะเปิดมาด้วยการเก็บขยะขายอย่างนั้นเหรอ ต่อมาก็เกิดเหตุการณ์อาคารถล่ม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แม็กเวลและชาลีโดนดึงไปที่โลกคอนสแตน ต่อมาที่ Wagstaff เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ พยายามช่วยเหลือผู้คน เขาก็ช่วยเหลือผู้คนมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายเขาก็ต้องเลือกว่าชีวิตคนหรือสิ่งของ แน่นอนครับว่าสิ่งของ ตัดภาพกลับมาที่บ้านของ Wagstaff เขามีกล้องและเครื่องประดับ เอ๊ะ เครื่องประดับมาจากไหน ถ้าคุณย้อนกลับไปดูคุณก็จะรู้นะครับ คนแรก ป้าสร้อยคอและเป๋าตัง คนต่อมาชายสวมแหวนเจอกับลูก จับมือกันปุ๊บ แหวนหาย ออกมาข้างนอกก็จะเห็นป้าที่สร้อยคอกับเป๋าตังหายเช่นกัน ลุงถือไม้เท้าก็ไม่รอด Wagstaff ลูดสักเกลี้ยงเลย นี่สินะที่มาของชื่อเกม Don't Starve อย่าอดอยากปอดแม่งเลวกลับมาที่บ้านของ Wagstaff เขาได้เปิดม้วนฟิล์มที่มีพลังเงาอยู่ ปรากฏว่ามันคือเหตุการณ์ของแม็กเวลและชาลีที่โดนดึงไปที่โลกคอนสแตน ปิดท้ายด้วยมือมืดที่พุ่งเข้ามาหาเขา แต่ม้วนฟิล์มก็หมดเสียก่อน ทว่าม้วนฟิล์มที่หมดนั้นก็ยังคงฉายภาพต่อไป นั่นคือภาพของโลกคอนสแตน เมื่อ Wagstaff เอาตัวไปบังภาพ ปรากฏว่า Wagstaff ไปโผล่ที่โลกคอนสแตน แต่ไปโผล่เป็นร่างโฮโลแกรม นี่คือที่มาของ Wagstaff โฮโลแกรมสินะ เอาละเมื่อดูคลิปจบผมก็มีข้อสังเกตเยอะเลย คำถามที่ผมสงสัยมากที่สุด ถ้า Wagstaff ไม่เคยไปที่โลกคอนสแตนด้วยร่างจริง และคนโดนดูดที่สวมถุงมือสีเหลืองที่เข้าไปในประตูมิติในเนื้อเรื่องวิโนนาคนนั้นคือใครล่ะ ห้องทำงานของผู้จัดการ ห้องทำงานของ Wagstaff แต่คนโดนดูดไม่ใช่ Wagstaff งงนะสิ หรือเป็น Wagstaff นั่นแหละที่โดนดึงเข้าไปแล้วเขาก็ออกมาได้ แต่นั่นมันก็ดูแปลกๆ จริง ๆ มันแปลกเยอะเลยล่ะ ในเนื้อเรื่องเวปเปอร์เนี่ย Wagstaff ผมขาวแก่แล้ว ในคลิปอัปเดต Skill Tree วูดดี้เวิร์มวูดวูฟแก๊งภาพตอนสุดท้ายจะเห็น Wagstaff หนุ่ม ยังอยู่ในสถานะดีไปเที่ยวอยู่เลย แต่ในคลิปนี้ Wagstaff เขากลายเป็นคนจนแล้ว ดังนั้นผมก็ลองตั้งไทม์ไลน์เล่นๆนะครับ Wagstaff หนุ่มมีตัง ต่อมาถังแตกแล้วก็รู้เรื่องอีกโลกหนึ่งโลกคอนสแตน ต่อมาก็ศึกษาวิจัยต่างโลก ต่อมาเขาก็ตั้งโรงงาน โรงงานที่วินาน่าอยู่ เสร็จแล้วก็โดนดูด หรือเปล่า หรือไม่โดนดูดก็ไม่รู้ เขาก็ทำอะไรสักอย่าง แล้วก็เฝ้าดูที่โลกแห่งความเป็นจริง ต่อมากันที่ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ Wagstaff ตอนหนุ่มหน้าตาคล้ายกับวิลสัน ในตอนแรกๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคล้ายกันนะครับ แต่วิดีโอในเรื่องหลังๆมาเนี่ยเหมือนเขาทำให้มันเหมือนขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะทรงผมเนี่ยเหมือนจงใจทำเลย ถ้าบอกว่าเป็นคนคนเดียวกันไหม ไม่น่าใช่ เริ่มมาที่รูปลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูคล้ายกันนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่ เพราะจุดเด่นของวิลสันก็คือแขนดำครับ ขนเยอะ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าวิลสันมันใส่กางเกงหรือเปล่า เพราะตอนเกิดเหตุการณ์แม็กเวลกับชาลี ตอนนั้น Wagstaff ก็แก่แล้ว แถมยังมีช่วงหนึ่งของเนื้อเรื่องที่ Wagstaff กับวิลสันยืนคู่กัน ดังนั้นที่อาจจะเป็นไปได้ก็เดาๆที่มีสองทฤษฎีนะครับนั่นก็คือ การย้อนเวลาและมิติคู่ขนาน เรื่องย้อนเวลาในเนื้อเรื่องเนี่ยถูก confirm มาแล้วนะครับ โดยในเรื่องของแวนด้า ส่วนเรื่องมิติคู่ขนานก็มาจากวันด้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นผมขอตั้งทฤษฎีโคตรกาวนะครับ Wagstaff โดนดูดไปในโลกคอนสแตนต์จริง แต่เมื่อเขากลับออกมาได้ จะไม่ใช่ช่วงเวลาเดิมของเขาเป็นช่วงเวลาใหม่ และเขาก็อาจจะกลายเป็นวิลสัน ความทรงจำหาย แต่นิสัยชอบประดิษฐ์ยังเหมือนเดิม หรือก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าทั้งสองคนไม่เกี่ยวข้องกันเลย เขาแค่ทำมาสับขาหลอกเฉยๆ ผมก็ไม่รู้ แต่ว่าดูท่านะครับว่าเกมนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องแบบท่ายาก ชวนให้งง รอดูเวลาเฉลยนะครับว่าจะพีคขนาดไหน แล้วก็ผมเห็นคอมเมนต์ในคลิป Official ที่เขาบอกนะครับว่าอยากให้เกมนี้ทำการ์ตูนเป็นซีรีส์จังเลย ผมก็หวังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูท่าจะยาก เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่าเรื่องเป็นแบบเป็นละครใบ้น่ะไม่มีคนพูดเลย จะใช้ภาพเล่าเรื่องอย่างเดียวกับเนื้อหาที่ซับซ้อนผมว่ามันค่อนข้างจะยาก ยกเว้นเขาจะดัดแปลงไปทำอย่างอื่นแทน แบบมีบทพูดหรืออะไรก็ได้ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะทำได้ไหมเพราะว่านี่เป็นสตูดิโอทำเกมไม่ได้ทำการ์ตูนแต่ทำหนัง เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกท่าน